สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำไก่ย่างที่รสชาติเหมือนหมูย่างเมืองตรังกันนะคะ เริ่มจากผงหมักหมูย่างเมืองตรัง 200 กรัม กระเทียมสับ 1 หัว น่องติดสะโพก 1 กิโล นำทุกอย่างมาผสมรวมกันนะคะ ผสมให้เข้ากันเลย เสร็จแล้วเราก็จะหมักไก่ทิ้งไว้ประมาณ 3-6 ชั่วโมงนะคะ เข้าตู้เย็นไว้ได้เลยค่ะ นำไก่ออกมาจากตู้เย็นแล้วก็ย่างได้เลยนะคะ เราจะย่างที่ไฟ 170 องศาเป็นเวลา 10 นาที หลังจากนั้นเราจะนำผงหมักหมูย่างเมืองตรังผสมกับน้ำให้ข้นๆ ทาลงบนตัวไก่ สั่งซื้อผงหมักหมูย่างได้ที่ไลน์ที่แอดด้านหน้าเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็อบต่ออีก 10 นาที ไฟ 170 องศาเหมือนเดิม เราก็จะได้ไก่ย่างเนื้อสวยๆ กลิ่นหอมๆ รสชาติเหมือนหมูย่างเลยจ้า แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้ะ ไก่ย่างเมืองตรัง นำมากินกับบะหมี่ที่ทำเอง รสชาติเลิศมากค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ